เผื่อใครจะเพิ่ม
อันนี้ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ได้
นี่นะครับ
เอาเบอร์แม่ค้าไว้ได้
นี่นะนี่นะครับผม หาดเจ้าสำราญนะครับอันนี้ ถ้านั่นก็คือแค่ถาดละยี่สิบบาทถูกไหมพี่โอเค อันนี้หม้อแกงของบ้านพวงเดชนะพี่นะ สวัสดีครับผมโกจัง เจ บี ครับผม ก็วันนี้มาส่งของที่เพชรบุรีครับก็ ส่งเสร็จแล้วก็เลยพา ลูกๆแล้วก็แฟนนะมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญ เดี๋ยวลงไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับผม นี่นะจ๊ะ บรรยากาศ ลมเย็นๆ ชายหาด ลมแรงๆโอ้โหสุดยอดเลยลม นี่ โอ้ ลมแรงดีมากเลยสุดยอด คนน้อยครับไม่เยอะ บรรยากาศริมเลจ้ะ ลมแรงมากเลย ก็บรรยากาศรอบๆ มีเสื้อ มีเสื้อนั่งกันครับ ทำอะไรหาอะไร
หาเสื้อผ้า
เสื้อผ้าผมไม่เอาเสื้อผ้ามาเหรอ
นะ
ไม่อ่ะ อยากมา
ไม่รู้จริง
หน้าไอ้คนอยากเล่นนะ เล่นปะ เล่นเหรอ
ๆ
ไม่พูดด้วยพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย อย่างนี้อย่างนี้ มาไม่เอาเล่นก็มา
ไม่มา
บรรยากาศรอบๆลมเย็นมากๆเลย ใครชอบทิวทัศน์ชั่วโมงนี้นะครับ สุดเลยครับ นี่เป็นหม้อแกงอะไรครับพี่
หม้อแกงเออหม้อแกงเผือกไข่ค่ะ
มาแข่งเผือกไข่อันนี้ห้าถาดร้อยอ่าเดี๋ยวพี่ขอดูให้หน่อยเดี๋ยวผมลง ยูทูบ ให้นะครับ
เดี๋ยวเผือกไข่จะเพิ่ม
อันนี้ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้ได้
นี่นะครับ
เอาเบอร์แม่ค้าไว้ได้
นี่นะนี่นะครับผม หาดเจ้าสำราญนะครับอันนี้ ถ้านั่นก็คือแค่ถาดละยี่สิบบาทถูกไหมพี่โอเค อันนี้หม้อแกงของบ้านพวงเรศนะพี่นะ
ค่ะสมอดาน
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ลมค่ะ
พี่ลมพี่ลมขายอยู่นี่ทุกวันเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ใครมาหาดเจ้าสำราญก็ มาจอดเจอเจอพี่ก็ได้ครับอยู่กับพวกเสือเช่าเสือเสือเสือเช่าเสือเท่าไหร่พี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอเคขอบคุณครับพี่ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะ
ถือดีๆ ถือโทรศัพท์ดีๆ
ฝากน้ำ ฝากน้ำเขาก่อน นะ
ตอนนี้นะครับเราได้หม้อแกงแล้ว ตอนนี้เสื้อ มาที่นี่ก็มีเสื้อให้เช่า ยี่สิบบาทได้กี่ชั่วโมงพี่ นั่งได้ยันกลับเลย ดีกว่าไปนั่งโต๊ะด้วย
ไปชาร์จตัวกัน ของ
เลย ตรงนี้ วางปูเสื้อ อยากเล่นปูเสื้อเลย ลำร้องเกินจะมา
ก็มา
ลมเย็นละมาลมเย็นละ ฮะ เย็น อ่ะถือให้หน่อยโอ้มึงรับนี่ วางนี่ วาง นี่ครับก็บรรยากาศ เย็นสบาย ตอนนี้ลิงกำลังจะไปลงเล่นน้ำแล้วครับ คนไม่เยอะ บาย ผมตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ กับ เที่ยวหาดเจ้าหลาวนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากช่องไว้นะครับโกจัง เจ บี ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
มาพ่อดูค่ะ